อ้าวสวัสดีค่ะ อ๋อเอาจริงเหรอ <laughs> เอามาดูในกระเป๋าเหรอคะ มี นี่ตอนนี้ต้องมีอันนี้แอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือค่ะ ตอนนี้ไม่ว่าจะแบบหยิบจับอะไร มันจะมีแบบว่าความกลัวเชื้อโรคนิดนึง แล้วก็ต้องล้างเนอะเพราะเราหยิบจับอะไรต่อมีอะไรเยอะเลยอะ แววอันนี้ ตอนนี้ค่ะเวลาไปสถานที่ไหนๆก็ต้องพกติดตัว คือในรถเนี่ยจะมีเยอะมาก เป็นกล่องเลยค่ะ ต้องมีพกไว้ค่ะ หน้ากากอนามัยใช่ไหม อันนี้ปึ๊บ กระเป๋าสตางค์ขาดไม่ได้ค่ะ ขาดเราจะรู้สึกไม่มั่นใจทันที เพราะว่าไม่มีเงินใช้ ก็มีเครื่องสำอางค่ะ มีแป้ง มีเครื่องสำอางเล็กน้อย มีลิปสติกค่ะ ช่วงที่ผ่านมาพกลิปสติกน้อยมากนะ ไม่ได้ใช้เลยอะปิดปากตลอดเลย <laughs> ใช้ตอนที่กินข้าว งงสิ งงสิ คือเอาออกมา อุ๊ย จะกินข้าวเดี๋ยวคนเห็นทานลิปสติกก่อน <laughs> แต่แป้งจำเป็นต้องมีตรงนี้ แล้วก็ผ้าเปียกนะคะ มีผ้าเปียกเอาไว้ ยิ่งถ้ามีลูกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเช็ดมือทุกครั้ง เช็ดมือบ่อยมาก แล้วก็ออกแว่นตา มีแว่นตา เอาไว้ทำอะไรรู้เปล่าแว่นตา ไว้หลบคน <laughs> เผื่อแบบว่าไม่อยากให้ใครจำได้ ใส่อันนี้เสร็จปุ๊บ ดูเขานะ ใส่อันนี้เสร็จปุ๊บ นี่จำไม่ได้เลย เห็นไหม ก็นิดนึงนิดนึง เผื่อแดดร้อน อ๋อ นี่ค่ะอย่างสุดท้ายสำคัญสุด โซจัง โซจังนะคะก็คือน้ำมันสนเข็มแดงค่ะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีวิตามินที่จำเป็นสำหรับเลือดของเรานะคะ ช่วยทำให้ละลายไขมันในเส้นเลือดในร่างกายได้ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีด้วยแหละ และที่สำคัญเลยนะ ระหว่างวันเนี่ยเราจะไม่เพลีย เราจะสดชื่นดีมากๆเลยค่ะทำงานกันหนักใช่ไหมล่ะ ลองไหมคะ เอาไปลอง เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราต้องดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงไว้ก่อนค่ะ ยิ่งช่วงนี้มีไวรัสต่างๆ มีเชื้อโรคต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย เรายิ่งต้องดูแลสุขภาพของเราให้ดียิ่งขึ้นเลยนะคะ ยังไงทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะ